สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงบรรยากาศวงการเพลงลูกทุ่งบ้านเรา คือต้องบอกว่าคึกคักมากตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบห้า เลย
ครับผม คึกคักจริง ๆ ฮะ โดยเฉพาะถ้าเรามองไปที่งานประกาศรางวัลใหญ่ ๆ นะครับ อย่างอวอร์ด สองพันยี่สิบห้า นี่ใกล้เข้ามาแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเรื่องให้พูดถึงกันเยอะเลย โดยเฉพาะเอ่อสาขาสุดท้ายที่แบบเป็นไฮไลท์เลย ลูกทุ่งหมอลำแห่งปี
ใช่เลยครับ สาขานี้แหละที่เป็นประเด็นมาก ๆ มีการพูดถึงกันเยอะจริง
ที่กลายเป็น Talk of the Town ก็เพราะว่ามีชื่อศิลปินรุ่นใหม่คนหนึ่งที่กำลังมาแรงสุดๆเลย คือน้องต้นข้าว สุปรียา ตาอุดมเข้าไปชิงด้วย
ๆ ครับผม
ก็เลยเกิดคำถามเกิดข้อสงสัยตามมาเยอะแยะเลย วันนี้เราก็เลยอยากจะมาชวนคุยลงรายละเอียดเรื่องนี้กันหน่อย ลองมาดูเส้นทางของน้องเขาตั้งแต่เวทีประกวด จนมาเป็นขวัญใจมหาชน
อืม
แล้วก็ประเด็นที่เถียงเถียงกันอยู่ว่า เอ๊ะสรุปน้องเขาเป็นลูกทุ่งหรือเป็นหมอลำกันแน่
ครับ
แล้วการเข้าชิงครั้งนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับวงการลูกทุ่งได้บ้าง
ได้เลยครับ ข้อมูลที่เราจะเอามาคุยกันวันนี้ก็มาจากบทความชิ้นหนึ่งนะครับ เขาวิเคราะห์เรื่องนี้ไว้ดีทีเดียว ชื่อบทความ ลูกทุ่งหมอลำแห่งปี ต้นข้าว สุปรียากับการเปลี่ยนผ่าน ผมว่าเขาให้มุมมองที่เออลึกซึ้งดีครับ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ที่เส้นทางของน้องต้นข้าว สุปรียา จุดที่น่าสนใจมากๆเลยคือเขาไม่ได้มาจากค่ายใหญ่ๆเนอะ
ใช่ครับ ไม่ใช่ค่ายยักษ์
แต่โตมาจากเวทีประกวดจริงๆ คือรายการดวลเพลงชิงทุน
อืม รายการนี้ดังมาก
ใช่ค่ะ เป็นเวทีที่แบบเปิดโอกาสให้คนธรรมดาธรรมดา คนที่มีฝันได้ออกมาโชว์ความสามารถกัน
ประเด็นเนี้ยผมว่าน่าสนใจมากนะ มันสะท้อนภาพวงการเพลงยุคนี้เหมือนกัน ที่ศิลปินไม่จำเป็นต้องมาจากค่ายใหญ่เสมอไปแล้ว
ใช่ค่ะ
เขาสร้างตัวตนสร้างฐานแฟนคลับจากเอ่อแพลตฟอร์มอื่น ๆ ได้อย่างเวทีประกวด หรือโลกออนไลน์
จริงค่ะ
สำหรับน้องต้นข้าวเองเนี่ย บทความเขาก็เล่าพื้นเพชีวิตไว้น่าสนใจนะ เป็นเด็กผู้หญิงจากกาญจนบุรี
อ๋อค่ะ
เริ่มร้องเพลงช่วยครอบครัวตั้งแต่ หก ขวบเองนะ
หูหกขวบเองเหรอคะ ฟังดูแล้วทางเดินคงไม่ได้ง่าย ๆเลย
ไม่เลยครับ
บทความยังบอกด้วยว่า น้องเขาเคยประกวดแล้ว เอ่อ ตกรอบมาแล้วตั้งสองเวที
ครับผม เคยผิดหวังมาแล้ว
แต่สำคัญคือไม่ยอมแพ้ไง กลับมาสู้ใหม่ ฝึกฝน พัฒนาตัวเอง
อืม
จนสุดท้ายก็มาคว้าแชมป์ที่รายการดวลเพลงชิงทุนได้ถึง หกสิบแปด สมัย
หกสิบแปด สมัยนี้ไม่ธรรมดาเลยนะ สุดยอดมาก
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ
นี่เลยครับ ไอ้ความพยายาม ความอดทน หัวใจสู้ไม่ถอยเนี่ย มันเป็นส่วนผสมสำคัญเลย ที่ทำให้เขาค่อยๆ ชนะใจคนดู แล้วก็ก้าวขึ้นมาเป็นศิลปินแถวหน้า ในยุคที่เราอาจจะเรียกว่าเป็นเอ่อลูกทุ่งดิจิทัลได้เลย
ใช่ใช่ลูกทุ่งดิจิตอล
คือมีฐานแฟนคลับแน่นมาก ผู้ติดตามในโซเชียลก็เยอะมากๆ เป็นพลังสำคัญเลย
แล้วพอมีชื่อเข้าชิงรางวัลใหญ่สาขาลูกทุ่งหมอลำแห่งปีปุ๊บ
ครับ
กระแสก็ยิ่งแรงเลยทีนี้ เกิดคำถามที่คนสงสัยกันเยอะมากว่า เอ๊ะ สรุปแล้วน้องต้นข้าวเนี่ย ลูกทุ่งภาคกลางหรือหมอลำกันแน่
อืมคำถามนี้เหมือนจะง่ายนะ แต่จริงๆมันลึกกว่าแค่เรื่องแนวเพลงนะผมว่า
ยังไงคะ
คือมันสะท้อนมิติทางวัฒนธรรมด้วยไงครับ ถ้าเรามองตามขนบเดิมๆเลยนะ หมอลำก็คือศิลปะของอีสานแท้ๆ เป็นจิตวิญญาณ มีสำเนียงทำนองลีลาที่แบบเฉพาะตัวมาก
ค่ะ เข้าใจค่ะ ในขณะที่ลูกทุ่งภาคกลางหรือลูกทุ่งทั่วไป ก็จะสะท้อนวิถีชีวิตคนชนบทไทยในภาพรวมกว้างๆหน่อย
ๆ ใช่ครับ
แต่สองแนวนี้มันก็ไม่ได้แยกขาดกันซะทีเดียวใช่ไหมคะ เหมือนมีอะไรเชื่อมเชื่อมกันอยู่
ถูกต้องครับ แม้ว่ารายละเอียดดนตรีวัฒนธรรมจะต่างกันนะ แต่แก่นแท้หรือหัวใจสำคัญเลยนะ ของทั้งลูกทุ่งทั้งหมอลำอ่ะมันเชื่อมกันอยู่ คือการเป็นเสียงจริงจากชีวิตจริง
อ๋อ
เป็นเหมือนกระจกสะท้อนเรื่องราวความสุข ความทุกข์ ความฝันของคนธรรมดาธรรมดา ผ่านเพลง
เข้าใจเลยค่ะ แล้วในเคสของน้องต้นข้าวล่ะคะ บทความเขาวิเคราะห์สไตล์หรือแนวทางของน้องเขาไว้อย่างไรบ้าง เขาอยู่ตรงไหน
บทความชี้ประเด็นได้น่าสนใจครับ เขาบอกว่าถ้าพิจารณาเรื่องเอ่อรูปแบบการร้อง การเอื้อนทำนองลำแบบหมอลำแท้ๆเลยนะ น้องต้นข้าวเนี่ยไม่ได้ร้องหมอลำโดยตรง
อืม
ไม่ใช่หมอลำจ๋า ฟังรู้สึกอิน รู้สึกเชื่อมโยงได้ลึกซึ้งเนี่ย คือการร้องที่ออกมาจากหัวใจลูกทุ่งแท้
หัวใจลูกทุ่งแท้ คำนี้น่าสนใจจังเลยค่ะ มันหมายความว่ายังไงคะในบริบทนี้
มันคือเรื่องของความซื่อสัตย์ ความจริงใจในการถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึก การเล่าเรื่องชีวิตคนธรรมดาธรรมดาผ่านเสียง ผ่านวิธีสื่อสาร
อ๋อ
คือถึงแม้เพลงน้องต้นข้าวอาจจะไม่มีกลิ่นอาย หรือเทคนิคแบบหมอลำเป๊ะๆ แต่เสียงร้องเขาเนี่ยมันเต็มไปด้วยความรู้สึก ความอบอุ่น พลังของความจริงใจจากข้างในจริงๆ
อืม
ซึ่งเสน่ห์ตรงเนี้ยมันทรงพลังมาก แล้วมันก็คล้ายๆ กับสิ่งที่หมอลำให้ผู้ฟังได้เหมือนกัน คือความรู้สึกที่แบบเข้าถึงแก่นชีวิต เข้าถึงอารมณ์จริง
โอ้เข้าใจแล้วค่ะ คือถึงเทคนิคอาจจะไม่ใช่หมอลำตรงๆ แต่สาระสำคัญหรือหัวใจที่สื่อออกมา ทั้งเนื้อหาอารมณ์มันเชื่อมกันได้
ๆ ใช่ครับ เชื่อมกันได้
แล้วก็เข้าถึงคุณพรันได้เหมือนเหมือนกัน พอฟังแบบนี้ก็พอจะเห็นภาพแล้วว่าทำไมชื่อน้องเขาถึงได้เข้าชิงในสาขาที่มันครอบคลุมทั้งลูกทุ่งและหมอลำ
ใช่เลยครับ แล้วมุมมองต่อตัวสาขารางวัลเองก็น่าสนใจนะ บทความเขาเสนอว่าบางทีสาขาลูกทุ่งหมอลำแห่งปีเนี่ยอาจจะไม่ได้จำกัดความหมายแค่เรื่องรูปแบบหรือเทคนิคการร้องอย่างเดียวก็ได้
อ้าว แล้วหมายถึงอะไรได้อีกคะ
อาจจะเป็นการยกย่องเชิดชู ศิลปินที่สร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็มีอิทธิพลต่อวงการเพลงลูกทุ่งในภาพรวมด้วย
อ๋อ ถ้ามองมุมนี้บทบาทของน้องต้นข้าวก็ชัดเลยนะคะ
ชัดมากครับ
เพราะเรื่องราวชีวิตเขาตั้งแต่เด็กสู้ชีวิตร้องเพลงช่วยที่บ้าน ประกวด ล้มเหลว ไม่ยอมแพ้ จนได้แชมป์ หกสิบแปด สมัย เป็นศิลปินดัง มันคือเรื่องราวที่เป็นสัญลักษณ์ของความหวัง ความไม่ยอมแพ้จริง ๆ นะ
ถูกต้องเลยครับ สร้างแรงบันดาลใจให้คนเยอะมากจริงๆ
ค่ะ
นี่อาจจะเป็นอีกเหตุผลสำคัญเลย ที่ทำให้คณะกรรมการเขามองเห็นคุณค่าในตัวน้องเขา จนเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลปีนี้
อืม
เพราะงั้นการเข้าชิงครั้งเนี้ยมันมีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่แนวเพลงแล้วล่ะ แต่มันสะท้อนถึงการยอมรับจากคนในวงการ ต่อตัวตน ต่อเรื่องราวชีวิต ต่อผลกระทบดีๆ ที่เขาสร้างขึ้นมาด้วย
แน่นอนค่ะ พอศิลปินดังมีประเด็นให้พูดถึง ก็ต้องมีเสียงจากแฟนเพลงกลับมาหลากหลายเลย บทความเขาก็รวบรวมไว้น่าสนใจเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ หลากหลายมุมมองมาก ๆ เลย มีทั้งกลุ่มแฟนคลับที่แบบเชื่อมั่นสุด ๆ ว่าน้องต้นข้าวเนี่ยเหมาะกับรางวัลนี้ที่สุด พร้อมสนับสนุนเต็มที่
กลุ่มนี้คือมองที่ความสำเร็จความสามารถโดยรวมเนาะ
ใช่ครับ ขณะเดียวกันก็มีอีกกลุ่มนะ ที่บอกว่าจะไม่ขอโหวตให้ใครเลยในสาขานี้
อ้าว ทำไมล่ะคะ
เพราะไม่อยากให้เกิดการแข่งขัน หรือการเปรียบเทียบระหว่างศิลปินที่เขารักเขาชอบเหมือนเหมือนๆกัน
อ๋อ เป็นมุมที่น่ารักดีนะคะ ไม่อยากให้ศิลปินต้องมาแข่งกัน
ใช่ครับ แล้วก็มีอีกกลุ่มที่ยืนหยัดเลยว่า ต้นข้าวคือลูกทุ่งพันธุ์แท้ไม่ใช่หมอลำ ควรจะยอมรับในฐานะศิลปินลูกทุ่งชัดๆ ไปเลย
อันนี้ก็อาจจะมองว่าเป็นการแสดงความรักความปกป้องตัวตนศิลปินในแบบที่เขาเชื่อมั่นเนาะ
ประมาณนั้นเลยครับ
ฟังดูเหมือนความเห็นจะแตกต่างกันอยู่นะคะ
ครับ แต่สิ่งที่บทความเขาวิเคราะห์ไว้น่าสนใจคือ ทั้ง สาม เสียงเนี้ยครับ ถึงจะดูต่างกันนะ แต่จริง ๆ แล้วมันไม่ได้ขัดแย้งกันในหลักการเลย
อ้าวเหรอคะ
ครับ แต่มันสะท้อนให้เห็นถึงความรักในหลาย ๆ มิติ ที่แฟนเพลงมีต่อศิลปินคนหนึ่ง รวมถึงความผูกพัน ความภูมิใจในแนวเพลงที่ตัวเองรักด้วย
อืม
ทุกคนก็แสดงออกถึงการปกป้องสิ่งที่เขารัก เขาเชื่อ ด้วยความจริงใจในมุมของตัวเอง
ซึ่งถ้ามองแบบนี้ก็เป็นความงดงามอย่างหนึ่งของวงการลูกทุ่งไทยเลยนะคะ
ใช่เลยครับ งดงามมาก
ที่มีความเห็นหลากหลายแต่ก็อยู่ร่วมกันได้ด้วยพื้นฐานคือความรักในเสียงเพลง รักในตัวศิลปิน
ใช่เลยครับ มันแสดงให้เห็นพลังของแฟนคลับ ความผูกพันที่เหนียวแน่น และก็ความมีชีวิตชีวาของวงการนี้จริง
อีกไม่นานก็คงรู้ผลแล้วนะคะว่าใครจะได้รางวัลลูกทุ่งหมอลำแห่งปีของอวอร์ด สองพันยี่สิบห้า ไป
ๆ ครับผม รุ้นกันอยู่
แต่ไม่ว่าผลจะเป็นยังไงเนี่ย บทความเขาก็สรุปได้น่าประทับใจนะ เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วน้องต้นข้าวสุปรียาเนี่ย ก็ได้รับการยอมรับในฐานะศิลปินตัวจริงของยุคใหม่ไปแล้วในใจคนฟังจำนวนมาก
ถูกต้องเลยครับ รางวัลที่เป็นรูปธรรม อย่างโล่อย่างถ้วย มันก็อาจจะเป็นแค่สัญลักษณ์ภายนอกอย่างหนึ่งนะ
ค่ะ
แต่คุณค่าที่แท้จริงที่น้องต้นข้าวมอบให้คนฟัง ทั้งความสุข ความหวัง แรงบันดาลใจจากเรื่องราวชีวิตการต่อสู้ของเขาไอ้สิ่งเหล่านี้มันมีค่าในตัวเองนะ แล้วอาจจะมีความหมายยิ่งใหญ่กว่ารางวัลไหนๆด้วยซ้ำเขาได้เข้าไปนั่งในใจของผู้คนแล้ว
อืม ถ้ามองภาพใหญ่ขึ้นไปอีก การก้าวขึ้นมาของศิลปินอย่างน้องต้นข้าว มันสะท้อนการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรในวงการลูกทุ่งไทยไหมคะ
บทความเขาใช้คำน่าสนใจนะ เขาบอกว่าเรากำลังเห็นภาพของการเปลี่ยนผ่านที่งดงามในวงการลูกทุ่ง
การเปลี่ยนผ่านที่งดงาม
ครับ เหมือนการส่งต่อคบเพลิง ส่งไม้ต่อจากรุ่นพี่ที่สร้างตำนานวางรากฐานไว้แข็งแกร่ง มาสู่ศิลปินรุ่นใหม่ที่เข้ามาพร้อมความสดใหม่ แต่ยังคงสืบทอด ยังรักษาจิตวิญญาณลูกทุ่งแท้เอาไว้ได้
คำว่าจิตวิญญาณลูกทุ่งแท้หรือลูกทุ่งพันธุ์แท้นี่ก็เป็นอีกคำที่พูดถึงบ่อยเหมือนกัน บทความได้ขยายความไว้อีกไหมคะว่าแก่นแท้ของมันคืออะไรกันแน่
มีครับ บทความเขาย้ำว่า ความเป็นลูกทุ่งพันธุ์แท้ในยุคนี้เนี่ย อาจจะไม่ได้จำกัดอยู่แค่ว่า ศิลปินคนนั้นมาจากค่ายไหน หรือใช้สำเนียงร้องแบบไหนเป็นหลัก
อืม
แต่มันอยู่ที่หัวใจมากกว่า
หัวใจหมายถึงแง่มุมไหนคะ
หมายถึงหัวใจของตัวศิลปินเองครับ ที่รักในเสียงเพลงจริง ๆ มีความมุ่งมั่นจะถ่ายทอดเรื่องราวอารมณ์ออกมาอย่างซื่อสัตย์จริงใจที่สุด แล้วในขณะเดียวกันก็คือหัวใจของผู้ฟังที่เปิดรับ สัมผัส รับรู้ได้ถึงความจริงใจนั้น
อ๋อ
จนเกิดเป็นความผูกพันความเชื่อมโยง เหมือนหัวใจศิลปินกับคนฟังเต้นจังหวะเดียวกัน
โอ้โห เป็นมุมมองที่ลึกซึ้งมาก จับใจจริง ๆ ค่ะ ชอบประโยคทิ้งท้ายในบทความมากเลย ที่บอกว่าต้นข้าวสุปริยาอาจยังไม่ได้ถือรางวัลในมือ แต่เธอถือหัวใจของผู้คนทั้งประเทศไว้แล้วในวันนี้
ครับผมชอบเหมือนกัน
มันให้ภาพที่ชัดเจนแล้วก็ทรงพลังมาก ๆ ถึงความสำเร็จที่แท้จริง
ใช่ครับ มันเป็นการสรุปที่ชี้ให้เห็นว่าความสำเร็จของศิลปินนะนะ อาจจะไม่ได้วัดกันแค่ถ้วยรางวัลยอดขายอย่างเดียว แต่คือการที่เสียงเพลงเรื่องราวของเขา มันเข้าไปสัมผัสเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตในหัวใจของผู้คนได้
อืม
นั่นแหละคือความสำเร็จที่ยั่งยืน มีความหมายจริง ๆ โดยเฉพาะกับคนที่ยังเชื่อในพลังของความพยายาม ความจริงใจ
งั้นก็พอจะสรุปได้เลยนะคะว่า ไม่ว่าผลรางวัลอวอร์ด สองพันยี่สิบห้า สาขาลูกทุ่งหมอลำแห่งปี จะเป็นยังไงก็ตาม วงการลูกทุ่งไทยก็ได้ต้อนรับดาวดวงใหม่อย่างต้นข้าวสุปริยา ที่เปล่งประกายด้วยความสามารถ ความมุ่งมั่น และที่สำคัญคือความจริงใจอย่างเต็มภาคภูมิไปแล้ว
ใช่เลยครับ เสียงเพลงการเดินทางของเขากลายเป็นเครื่องยืนยันที่มีชีวิตเลยนะ ให้กับคำว่าความพยายามไม่เคยทรยศใคร แล้วมันก็จะยังดังก้องสร้างแรงบันดาลใจให้ความสุขกับผู้คนต่อไปแน่นอน
ก่อนเราจะจบกันวันนี้ มีประเด็นหรือข้อคิดอะไรที่น่าสนใจ อยากจะฝากทิ้งท้ายไว้จากเรื่องราวของน้องต้นข้าว สุปริยาบ้างไหมคะ
อืม มีประเด็นหนึ่งที่น่าคิดต่อนะครับ คือ ปรากฏการณ์ของน้องต้นข้าวเนี่ย ที่เริ่มจากเวทีประกวด ใช้แพลตฟอร์มดิจิทัลเป็นเครื่องมือสำคัญเลยในการสร้างฐานแฟนคลับ เชื่อมต่อกับคนเยอะ
ค่ะ ใช่
ๆ แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ยังรักษาหัวใจ ความจริงใจ ซึ่งเป็นแก่นแท้ดั้งเดิมของลูกทุ่งไว้ได้เหนียวแน่นมาก
อืม
คำถามคือ ปรากฏการณ์แบบนี้มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับทิศทางหรือวิวัฒนาการของวงการลูกทุ่งในอนาคต มันจะเปลี่ยนไปแบบไหน แล้วนิยามของคำว่าความเป็นของแท้หรือ authenticity ในยุคที่ทุกอย่างมันเปลี่ยนเร็วขนาดนี้มันคืออะไรกันแน่
เป็นคำถามที่ชวนให้คิดตามแล้วก็หาคำตอบกันต่อไปจริง ๆ ค่ะ น่าสนใจมาก และสำหรับวันนี้การคุยเจาะลึกเรื่องราวของต้นข้าวสุปรียากับการเปลี่ยนผ่านในวงการเพลงลูกทุ่ง ก็คงต้องขอปิดท้ายด้วยคำคมจากบทความที่เราใช้อ้างอิงกันนะคะ ซึ่งสรุปหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดนี้ได้ดีมากๆเลยค่ะ
เพราะลูกทุ่งไม่ใช่แค่เพลง แต่คือชีวิตจริงของผู้คน
สมจากการคบกันผ่านมา คงเขียนแทนด้วยคำว่า เธอคือดวงใจ